เฮ้ยเรามาติดอยู่ที่ไหนวันเนี้ยเดี๋ยวเรามาซื้อของในห้างไม่ใช่หรอทำไมมีซอมบี้ด้วยเดี๋ยว เฮ้ยเกเราเดี๋ยวไปจากที่นี่เหอะนายเราต้องไปทางไหนอะ
อย่าออกไปทางประตูนั้นนะ ถ้าออกไปทางประตูนั้นเนี่ยจะตายนะ
เอาแล้วไม่ออกไปทางประตูนั้นแล้วเราจะไปยังไงอะทางอื่นมันไม่มีแล้วอะพี่ลิงว่าไปกันเถอะทางนั้นแหละทางนั้นแหละว้ายซอมบี้ เต็มไปหมดเลย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Progress Gamer
สวัสดีค่ะ มาพบกับเกสอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Roblox เหมือนเดิมค่ะ มาอยู่กันในด่าน Escape the Mall Obby นั่นเองนะคะ เราติดกันเข้ามาอยู่ในห้างสรรพสินค้าห้างหนึ่ง เราจะต้องออกไปจากที่นี่ให้ได้นะคะ พอออกมาแล้วเนี่ยดูดิอู้หู ซอมบี้มันจะเข้ามาแล้ว
เกเราต้องรีบไปอ่ะมันมาแล้ว
โอเคนี่เสื้อนะคะ เหยียบเสื้อออกไปโอ้โหทุกอย่างดูพังทลายไปหมดเลย
ว้ายมันจะมาทำอะไรเราไหมรีบไปเถอะโอ้โหซอมบี้ว้ายซอมบี้ ซอมบี้เต็มไปหมดเลยโอ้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 ยไปกันเถอะไปกันเถอะสาวน้อยโอ้ยนี่นาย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 ขอหลบนายช่วยด้วยนายช่วยด้วย
รีบไปรีบไปเร็วเดี๋ยวเช่าเฝ้าระวังให้
ว้ายจริงเหรอขอบคุณครับ
โอ้โหซอมบี้มันแบบจะพังห้างมาแล้วนะคะ ส่วนอันนี้เนี่ยซอมบี้น่าจะโดนคนคนนั้นน่ะเขายิงตาย แล้วก็เหยียบมันออกไปค่ะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็โอ้โห
เกตเราจะไปทางนั้นกันจริงๆเหรอ
จริงดูดิ
ไว้แต่ว่ามันน่ากลัว ห้ามตายนะ
เดี๋ยวนะโอ้โหซอมบี้หน้าตาน่ากลัวมาก บอกเลย
หวัดดี
โอ้โหตัวใหญ่กว่าเกตด้วยนะคะ เหมือนไททันเลย
น่ากลัว
เอ้ยตัวบางๆนะ พอมองข้างๆเนี่ยมันเหมือนเป็นแค่แบบเป็นภาพทำหัวยึกยักยึกยักนะคะ
ไปแล้วเหอะไปเหอะอย่าเหอะอย่าอยู่ตรงนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อันนี้มันขายทีวีมี
โอ้โห tie-in สุดๆเลย มีทั้ง Sony Samsung LG แล้ว <laughs> มีโน้ตบุ๊กนะคะ
ว้ายนายตายแล้ว
โอ้โหทีวีพังๆก็มี โอเคโอ้โหอันนี้เป็นสายไฟค่ะระวังเฮ้ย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 อะไรอะมืออะไรอะอันนี้คืออะไรอ๋อเป็นขวานหรือเปล่าอุ้ยน่ากลัวแล้วต้องรีบไปเอ้ยโอเคแล้วก็มีศพซอมบี้อยู่ตรงนี้หนึ่งอันด้วยนะคะ
รีบไปจากที่นี่ครับที่นี่เป็นโกดังขาย KFC
ขาย KFC เขาเขียนว่า KFC เหรอเดี๋ยวแล้ว KFC อยู่ไหนวะเดี๋ยว อ๋อนี่ไงนี่เป็นกระทะทอดนะคะมีเฟรนช์ฟรายด้วยนะคะ อุ้ยตายแล้วไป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 
นี่มันร้านขาย KFC ของเวเลงเปล่าวะ
ไม่ใช่ของเราอีกสาขาหนึ่งสาขาอันนี้เขาอยู่ในห้างของเราไม่ได้อยู่ในห้าง
จริงด้วยเกือบไปแล้วไม่ล่ะว้ายมีแฮมเบอร์เกอร์ด้วยอุ้ยซอมบี้บ้าไอ้บ้าไอ้บ้าลบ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 
โอ้โหนี่มัน Minecraft ไม่ใช่เหรอ
ไม่ครับก็มาหมดทุกเกมเลย
<laughs> มีบล็อก Minecraft ด้วยนะคะอันนี้เป็นเพชร <laughs> อันนี้ obsidian ป่ะเนี่ยแล้วก็พื้นธรรมดา
ว้ายเกือบร่วง
เราต้องลงไปทางนี้เหรอ ใช่ไหม
ลองดูแกลองดู
ปึ๊บโอ้จริงด้วยค่ะเราต้องลงไปทางนี้นะคะโอ้โหอันนี้เป็นพื้นวิ่งไว
ไปเลยเกตไปเลยวู้ฮู้
โอ้โห อะไรวะเนี่ย
น่ากลัวมาก
โอ้โหผ่านแล้ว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 เย้เรียบร้อยเราขึ้นมาตรงนี้แล้วอ๋อนี่ไงกระโดดทางนั้นเพื่อขึ้นมาทางนี้อันนั้นศพคนนะคะ ดูสิว่ามีกี่ด่านตอนนี้คนสุดท้ายอยู่ที่ด่านที่11นะคะเราก็9แล้วแหละอู้ย
เกระวังนะโอ้ยคนนี้เป็นอะไรไหมอะซอมบี้โดนไฟช็อตตบน้ำหน้ารีบไปเถอะ
โอเครีบไปนะคะอุ้ยอันนี้เป็นโอ้โหขายรถ
ว้ายเกดเอ้ยทำไมมันเยอะเยอะเยอะมากหลายตัวเลย โอ้ เยอะแยะไปหมดเลย
อันนี้เป็นศูนย์ขายรถ
ขโมยรถออกไปได้ไหมวะ
เอ๊ะเมื่อกี้เราออกมาทางนี้เนาะทาง Minecraft นะคะแล้วเราต้องไปทางไหนต่อแล้วเนี่ย อันนี้ไงเจอจุด save ละ
โอ้โห KFC มีซอมบี้ด้วย
เหมือนจะเป็น คนขายเนี่ยกลายร่างเป็นซอมบี้นะคะโอ้โห ไปไปไปเราเหยียบ เศษคน
เฮ้ยนายขอโทษนะขอฉันเหยียบนายไปหน่อยนะจะบ้าตายซอมบี้เต็มไปหมดเลยเราต้องรีบกลับบ้านให้ได้อะ แม่แรงกลัวมากเลย
เดี๋ยวนะอุ้ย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 
นายเป็นไรมาว้ายมันตายแล้วมันตายแล้ว
โอเค อันนี้เขาขายอะไรล่ะเนี่ยดูไม่ค่อยออกนะคะงงๆเรารีบไปกันดีกว่า
เรารีบไปกันเถอะ จืบ ดนัดมีเราตรงกลาง
เดี๋ยวพี่ลิงยังมีอารมณ์ร้องเพลงอีกเหรอ
ดังเพลงดนัดเว้ยเขาขึ้นว่าห้ามเข้าไม่ใช่เหรอเกต
ไม่รู้อะเข้าก่อนเถอะนะเพื่อความปลอดภัยโอเคแล้วก็อันนี้ออกไปเจอจุด save แล้วค่ะ อุ้ยน่ากลัวมากเลยอะตอนนี้เนี่ยเกดว่าเกดเป็นคนมี14
โดนัทมีรูตรงกลางเต็มแต่ไว้เฟรนไฟแต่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 ที่นี่น่ากลัวมากเลยเกตเอ้
ยโอเค15แล้วนะคะไปเราไปกันต่อดีกว่า
อันนี้เป็นน้ำจาก น่ากลัวมากซอมบี้อยู่บนหัวกระบาลสองตัวอุ้ยโอ้โหคนนี้โดนลากไส้ออกมาอุ้ยเกมนี้มันเถื่อนเกมนี้มันเถื่อน
เอ๊ะแล้วเราต้องไปโอ้นี่ไงนี่ไงนี่ไงทางออกเอ้ยถึงแล้วถึงเส้นชัยแล้ว
ยังไม่ถึงเกระวังนะเกระวังนะ
โอเค โอเค เดี๋ยวนะคะ อันสุดท้ายโอ้ย
เกตเอ้ยไม่น่าเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวนะคะ โอเค
ฮึดทำไมเกตเงียบอะเดี๋ยวพี่ลิงพูดเองก็ได้
โอเคเรียบร้อยผ่านแล้วพี่ลิง
เฮ้มาแล้วโอ้โหถึงเส้นชัยแล้วหรือเปล่านะนี่เขาบอกว่าให้ลงไปให้ลงไปแล้วมันจะเจอซอมบี้ไหมอะถ้าลงไปอะ
ลองดูนะคะว้าวว้าวโอ้ ซอมบี้เพียบเลย ตาย ตายแล้ว เฮ้ยแล้วเราจะเดี๋ยวแล้วเราจะต้องไปยังไงเราต้องขึ้นไปที่รถใช่ไหม เดี๋ยวนะฮะ อืดนี่นี่เจอแล้วซอมบี้เราต้องไปที่รถเราต้องไปที่รถโอ๊ย
โอ๊ยอย่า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 ทำพี่ลิง อย่าทำพี่ลิงไอ้บ้า ไอ้บ้าเอ้ย
โอเค <laughs> รอดแล้วโอ้โห คนนี้ตายนะคะเขาคิดว่าไม่มีซอมบี้นะคะแต่จริงๆแล้วมีซอมบี้ด้วยโอเคโอ้ย น่ากลัวฝุดน่าโอ้โห น่ากลัวสุดๆไปเลยนี่เราต้องปีนขึ้นมาข้างบน
เราต้องปีนขึ้นไปก็ต้องค่อยๆ
เดี๋ยวแล้วทำไมเราไม่ตาย เออนะโอเคไม่เป็นไร
เราต้องกระโดดดีๆเกเราต้องกะระยะให้ดีๆ
อึบ อึบ ฮึจ้ะ
ระวังด้วยนะเกด
ระวังค่ะกำลังระวังอยู่นะคะเรียบร้อยค่ะแล้วก็ไปที่จุด save เลยนี่คือเกดคิดว่าน่าจะออกมาจากห้างแล้วนะแต่ไม่รู้ว่าซอมบี้เนี่ยมันจะมาบุกเมืองด้วยหรือเปล่า นี่ไงเราถึงเส้นชัยแล้วเย้
Nothing to see here ไม่มีอะไรเลยที่นี่
งั้นเดี๋ยวเราเอาเหรียญก่อนเรียบร้อยค่ะแล้วก็ขับรถได้ใช่ไหมเดี๋ยวลองดูซิว่าข้างล่างคืออะไรนะคะเขาบอกว่าให้ลงไปดูข้างล่าง
ไหนไหนไหนลองไปดูข้างล่างดิ
อ๋อโอเคตอนนี้เกตเข้าใจแล้วค่ะเขาย้ายมาที่ด่าน The Subway Obby นั่นเองนะคะเป็นด่านที่ตำรวจจะมากันไม่ให้เราออกไปด่านนี้เนี่ยเกตเคยเล่นเรียบร้อยแล้วนะคะงั้นเดี๋ยวจะลองเล่นให้ดูสักไม่กี่ด่านแล้วกันลองไปดูแล้วกันเนาะ
ลองดูเกตลองดูเกมนี้ด่านนี้จำได้
ใช่อุ้ยนี่ไงแล้วเราก็มาเจอซอมบี้อีกเราต้องกระโดดหนี
กระโดดหนีกระโดดหนีเอ้ยระวังนะระวัง
ระวังระวังนะคะเป็นด่านต่อเนื่องกันนะดีจังเลย
ไปเลยไปเลยเฮ้ยเราจะไปยังไงเฮ้ยห้ามเข้าอ่ะห้ามออกไอ้อะไอ้อะไอ้อะ
เอ้ยโอ้ my gosh โอเคค่ะไปทางนี้เลยนะคะ
โอ้โห ยจะบ้าตายซอมบี้บ้า เฮ้ยไอ้บ้าไอ้บ้าหลบเกตหลบเกตระวังนะเกตระวัง
เอ้ยเกตระวังอยู่ เกตระวังอยู่
ระวังแล้วก็อย่าล่วงลงไปในน้ำเขียวๆนะ
<laughs> ร่วงลงไปในน้ำเขียวๆพูดไม่ทันขาดคำเลยร่วงลงไปละ อึบ อึบโอเค เดี๋ยวจะเล่นแบบว้ายเป็นเซิร์ฟให้ดูก่อนละกันนะคะเพราะว่าไม่แน่ใจเหมือนกันคิดว่า map นี้เกตน่าจะเล่นแล้วนะ โอเค ไปเลย
ไปเลยไปเลยวู้วู้
เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยฮึบ ถ้าล่วงไปข้างล่างนี่คือโดนแน่ๆ
โดนโดนละล่า โดนโดนดันไงว่าตายเอาตายเลย
โอเคค่ะยังไงวันนี้นะคะเกดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะวันนี้เกดไปแล้วนะคะบ๊ายบาย
พี่ลิงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คราวหน้าใครที่รักพี่ลิงชอบพี่ลิงอย่าลืมชวนเพื่อนๆมากด subscribe ให้กับพี่ลิงเยอะๆด้วยนะครับวันนี้พี่ลิงไปแล้วบ๊ายบายครับ
เบมี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คราวหน้า
ว้ายอันนี้ตาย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 ใครที่รักแม่หมีก็อย่าลืมให้กำลังใจหน้ากากหมีด้วยนะครับมันจะมีหน้ากากหมีได้ไงวะไม่ ทำไมอ่ะแม่หมีน่ารักจะตายอ่ะ เอ้ยเบื่อปิ้มผีเลย
แมปนี้นะคะเหมือนจะเคยมาเล่นกับคุณครูเรียบร้อยแล้วนะคะโอเคงั้นเดี๋ยวเกตกดออกเลยละกันบ๊ายบายค่ะทุกคนจุ๊บจุ๊บ
น้องๆอย่าลืมกด subscribe ที่ตรงนี้นะคะจะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดของพี่เกดแล้วก็พี่ลิงได้นะที่ตรงนี้เลย แล้วก็อย่าลืมติดตามชมคลิปเก่าๆของพี่เกดกับพี่ลิงได้ที่ตรงนี้เลย และน้องอย่าลืมกดไลค์ให้เกดด้วยนะคะบ๊ายบาย